ครับ
เราเก็บความรู้สึกที่เราร่วมงาน
โอ้ดีใจอยู่แล้วครับ เพราะว่าวันนี้คือผมมาเป็นคนที่ชอบชื่นชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้ววันนี้เป็นเล่นเกมแบบฟุตบอลอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่มันเป็นเป็นงานแบบนี้ แล้วก็เข้ากับรถมากๆเลยครับเผลอๆเราอาจจะได้โค้ดไปเติมฟรีด้วยอะไรอย่างนี้
อ่าในเจ็ดวันออฟโรดเล่นเกมไปแล้วกี่วัน
ก็ ถ้าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ อาจจะได้เล่นแค่ประมาณวัน ได้เล่นประมาณครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอาจจะแบบตอบไม่ได้ว่ามันเล่นกี่วันแต่ว่าอาจจะแวะมาบ้างแบบทำงานมาเสร็จปุ๊บถ้าวันนั้นไม่ได้เหนื่อยมากหรือง่วงมากก็จะแวะเล่นเกมครับประมาณสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วก็หลับ
อย่างเงี้ยพอมันเป็นเกมในมือถืออะค่ะ มันเล่นมันสะดวกกับกับกับเรายังไงบ้าง
ครับ คือมันสะดวกเพราะว่าตัวผมเองอะเป็นคนชื่นชอบเล่นเกมฟุตบอลอยู่แล้วแล้วเวลาเราเล่นแบบว่าในมือถืออะคือมันพกไปไหนก็ได้ไงถ้าสมมติมีเวลาแต่ช่วงนี้ก็คือติดกองฮะต้องไปเพิ่งเสร็จ The Wicked Game ก็ต้องไปลุยมุ้ยเฟยต่อแล้วก็ วันนี้ก็ระหว่างรอรอข้างล่างเนี่ยก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหสะดวกดีเหมือนกันครับ
แล้ววันนี้จะมีโชว์อะไรมาฝากแฟน
วันนี้มีโชว์พิเศษแน่นอนเพราะว่าคิดถึงแฟนๆมากเพราะว่านอกเหนือนอกนอกจากใน part ของนักแสดงแล้วแบบบางคนเพิ่งมารู้จักจากเรื่อง The Wicked Game เราวันนี้เราก็อยากจะเอาเพลงมาโชว์ให้ทุกคนได้ดู นอกจากจะเป็นเพลงของตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะมีเพลงประกอบละครฮิตๆดังๆมาให้ทุกคนได้ฟังด้วย ครับ
เรียกว่าเรียกได้ว่าพิเศษสำหรับฉลองครบสองปี
ด้วยครับวันนี้วันนี้มาพิเศษแน่นอนก็เป็นเพลงที่ก็ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาด้วยเหมือนกัน ก็มาลองที่นี่เป็นพิเศษเลยครับ
นะครับฝากงานวันนี้หน่อยครับสำหรับแฟนๆที่รออยู่
อ่าครับผมก็ฝากนะครับผม EAFC นะครับผมสำหรับใครที่เป็นแบบว่าเกมเมอร์นะครับผมชอบเล่นเกมฟุตบอลก็ฝากด้วยครับ EAFC ครับ Mobile คือสะดวกมากๆเลยครับ ใช่
ซีรีส์เมื่อวานยังไง อี พี สองแซ่บยังไง
ติดเทรนด์
<laughs> คือ ก็เมื่อวานถือว่าเป็นเป็นการเดินเกมของทางชีพีเขาเนาะคุณดูเขาก็ก็อยากได้เขามาเป็นบริการดไงอยากได้มาก
ค่ะ
เราก็ต้องใช้วิธีการซะหน่อยแบบมีความแบบเล่ห์เหลี่ยมซะหน่อย ก็ไม่ได้ทำพี่ชายผมทำก็เขาเข้าใจอย่างนั้นก็ผมก็ไม่ได้ทำนี่และอีกอย่างเขาก็เขาก็พูดถูกของเขานะเพราะเขาอยู่ในรถเขาไม่ได้เป็นคนไปตีไม่ได้ไปทำพังข้าวของเอง ก็ แล้วแล้วยังไงอ่ะเขาก็มาอยู่กับเราไง เราก็รู้สึกว่าเราได้บริการคนที่เราต้องการมาอยู่กับเรา
หลายคนสงสัยว่าความแซ่บของคุณพีมเนี่ยไปอยู่ตรงจุดไหน
อันนี้ยังแค่เริ่มต้นที่ทุกคนบอกว่าไปอ่อยเขาในในในแบบผับอะไรเงี้ยแล้วมันสุดแล้วยังไม่สุดยังมีอีก คิดดูอ่อยอ่อยใครนะเจสันไม่ใช่เจสันชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ
เลเลเล
เออ
เออ
ลืมชื่อ
ชื่อไอ้น้อง
ชื่ออะไรนะครับ
เลเล
อ๋อเลย เจสันมาจากไหนวะใครคือเจสัน อ่อยเลใช่อ่อยเลยังขนาดนี้แล้วอ่อยคุณทันจะขนาดไหน แต่ว่ามีให้เห็นแน่นอนตลอดทั้งเรื่องนะ แต่เขาจูบต่อผมนะเขารับรักผมหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้
เขามีใจหรือเปล่า
ต้องถามเขาอะมันถามพี่พี่ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมเมานมอยู่ ผมอาจจะแบบทำไปโดยการแบบคนเมาไม่นับไงยังไม่ถือว่าเป็นการเริ่มแสดงว่าเขามีสตินี่เขาเริ่มก่อนนะ เออ
แล้วอีกแปด อี พี ที่เหลือแฟนๆต้องเตรียมอะไรอ่ะเพราะว่า อี พี เนี้ยหมอนขาดหมดละ
โอ้ผมว่าทุกคนเตรียม หมอน หมอนต้องซื้อหมอนใหม่กับเตรียมผ้าเช็ดหน้าเพราะว่าทิชชู่อาจจะซับน้ำตาไม่อยู่ เออมันพอด้วยความมันเป็นแบบว่าดราม่าแอคชั่นนะครับมันจะมีความเข้มข้นของเรื่องเรื่องอยู่แล้วอันนี้คือ แซมแซมไปเท่านั้นเองยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ทุกคนให้ติดตามคือปมยังปูไม่เสร็จ ยังมีปมอีก อีกเยอะเลยเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมีอะไรบ้าง spoil ไม่ได้อยาก spoil มากตอนนี้มันติดอยู่ที่ปาก
งั้นพี่ถามแล้วแฟนๆจะต้องเตรียมไม้เรียวไว้ตีพีบ้างไหมมีบ้างไหม
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เหอะแต่ว่าผมเชื่อว่าดูมาถึงจุดนี้ครับมัน ก็อาจจะต้องมีคนที่เข้าใจว่าทำไมพีมถึงถึงต้องทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่รักนะแต่เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต้องรอดูบางทีการที่เขาทำอาจจะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะตอนนั้นแล้วก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นวิธีที่ทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าอาจจะแบบไม่ถูกใจใครบางคนแต่ว่าผมว่าเป็นอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ได้
ก็ต้องรอลุ้นกันอีกแปด อี พี ใช่ไหมคะ
ต้องรอลุ้นเพราะบอกเลยว่ากราฟหลังจากนี้นะมันจะค่อยๆขึ้นแบบนี้แล้ว อี พี อ่ะทุกคนคิดว่า อี พี หนึ่งกับ อี พี สองมันขึ้นปะ เดี๋ยวสาม
ใช่
สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะ พุ่งทะยานแล้วมันมีอะไรที่ทุกคนคาดไม่ถึงอีกเยอะ รอรอดูเลยรอรอดูเลยทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่า อี พี ห้า ไม่ได้ spoil แต่ทุกคนอาจจะใจขาดใจสั่นหรือหายใจไม่ออกเลยก็ได้
ถ้าเป็นเครื่องเล่นในแบบสวนสนุกอะต้องเป็นเครื่องเล่นอะไร
ผมว่ายิ่งกว่า roller coaster อ่ะ
อ่า
อันยิ่งกว่าไวกิ้งเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มเป็นไวกิ้งแล้วเดี๋ยวอาจจะแบบเป็นจรวดแบบที่แบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนก็ได้เนี่ยงูที่หลังหลังพีมอ่ะอาจจะค่อยๆขึ้นมารัดคอทุกๆคนแบบเฮ้ยอยู่ๆก็หายใจไม่ออกเหมือนซีนในลิฟต์ก็เป็นได้
ไปดูสิ
ที่เป็น panic
ออกก็จะ
อะไรเงี้ย
อ่ะล่าสุดเหมือนกับว่าไอ้ตัว The Wicked Game มันก็ปิดกองไปแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
โหสนุกนะครับผมรู้สึกว่า The Wicked Game เนี่ยเป็นกองที่ทำให้ผมแบบได้เติบโตขึ้นมากๆเลยแบบในเรื่องของการแสดงได้อยู่ทำงานกับแบบนักแสดงมากความสามารถหลายท่านเลยแล้วก็ เป็นกองที่สนุก happy เพราะว่าแต่ละคนคือแบบเปิดรับกันสุดๆแบบ gen gap ไม่มีปัญหาเพราะว่าแต่ละคนคือใจเขาแบบเปิดรับแล้วก็เด็กเด็กมากๆรู้สึกว่า เด็กในที่นี้คือวัยรุ่นฮะหมายถึงว่าเราก็เล่นกับเราทำเหมือนแบบเอ้ยเขาไม่ใช่รุ่นใหญ่เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า พอมันไม่มีกำแพงตรงนี้มันเลยทำให้เราทำงานง่ายแล้วก็สนุกมากในการทำงานครับ
เราเรียนรู้อะไรบ้างจาก กองนี้เพราะแบบกองนี้ค่อนข้างแบบ ทั้งบทที่ท้าทายทั้งคนที่อยู่แบบมาแสดงร่วมกับเราอ่ะ
โอ้ก็เรียนรู้ เรียนรู้จากกองที่แล้วมาเยอะมากๆในเรื่องของเทคนิคหรือว่าการอยู่ในกอง พอมาอยู่ในกองนี้ครับก็เป็นเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์และจากจากผู้ใหญ่ที่เขาแบบทำงานมาเยอะเราเราก็เก็บว่าโอเค พี่โมเล่นแบบนี้พี่ตรงเล่นแบบนี้ หรือแม้กระทั่งพี่ป๋อเขาใช้วิธีการเล่นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็เก็บเกี่ยวจากพี่เขามาเยอะก็อ๋อถามเขา เอ้ยมันแบบนี้ก็ได้แบบลอง dynamic แบบนี้ดูไหมอะไรเงี้ยมันก็เลย อ๋อได้เยอะเลยครับเหมือนไปเข้าเรียนอะแต่ว่าได้เพื่อนด้วยอะไรอย่างงี้ ใช
แต่ว่าก็
่
ชอบไหมบทแบบ ถ้าให้เล่นอีกเอาไหมเพราะว่าเรื่องนี้คือออฟโรดไปทำหลายอย่างมากนะ
ถ้า หลายอย่างมาก
เออไปเรียนหลายอย่างมากถ้าเรื่องหน้าเป็นแบบนี้เอาอีกไหม
ก็ได้มาเลยครับจริงๆผมผมผม request ไปเองผม
ก็
request คนเขียนบทไปว่าผมมาอยากได้แบบว่าเขาถามผมก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ว่าเอารถอยากเล่นแบบแนวไหนผมก็เลยบอกว่าผมอยากเล่นเหมือนแนวหัวใจศิลาพี่ต่อธนภพอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันก็ดูท้าทายดีจนกระทั่งแบบมันก็โอเค ออกมาแบบตรงตามโจทย์ที่เราต้องการเป็นลูกเมียน้อยกลับมามีแบบไอ้นั้นเขามีแม่เลี้ยงแต่นี่มีคุณนาคอยช่วยอะไรเงี้ยคือสงสัยเหมือนกันนะครับว่านานิดเนี่ยเขาเป็นพยาบาลหรือเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่าทุกวันนี้นึกว่าจะเป็นนักสืบอยู่แล้วคือสืบให้เก่งมาก ก็
ทำไมเราถึงชอบพี่ต่อในหัวใจศิลา
ผมรู้สึกว่ามันมีความเฮ้ยเท่ดีมันมีความแบบน่าค้นหา
แต่เขาเป็นมาเฟียหน่อยๆนะในเรื่องนั้นนะหัวใจศิลามันจะมีความมาเฟียหน่อยๆ
อันนี้มาเฟียนี่ผมว่าจะเป็นมาเฟียเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ไม่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเหรอแล้วเฉลยเลยเหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ผมรอดูผมมาเป็นผู้นักบริหารวางแผนอยู่แล้วกรรมการฝ่ายวางแผน กลับมาผมอาจจะวางแผนไม่ใช่แค่ธุรกิจก็ได้บริหารวางแผนหัวใจ
เออ
อะไรอย่างนี้ จัดการคนของผมยังไงให้อยู่กับผมแล้วแบบ happy ที่สุด
เออเราก็คือวางวางแผนหัวใจในชีวิต ในในในจอแล้วนอกจอ
นอกจอนอกจอวางแผนอยู่แล้ว
วางแผนไหม เราเคยหลอกเขาแบบนั้นไหม
ไม่เคยหลอกอยู่แล้ว
เลิกลักเราเลิกลัก
ไม่มี ไม่มีไม่มี
เอาดีๆเราเคยหลอกพี่เขาเปล่า
ไม่มี ไม่เคยมีแต่พี่เขาว่ามาหลอกผมหรือเปล่า
โอ้โห ยาว
เออ ผมไม่ค่อยทันใครหรอกครับ
โอ้ย
หรือว่าบางทีผมอาจจะปล่อยให้เขายอมหลอกก็สนุกดี
คือยอมให้เขาหลอกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ยอมให้เขาหลอกแสดงว่าหลอกเขาอาจจะแบบรักเราอยู่ไง แบบแบบเล่นกับเราอะไรเงี้ยหยอกหยอกอะไรอย่างงี้
นี่พูดถึงในชีวิตจริงหรือในเรื่องอ่ะ
ในเรื่องในทั้งคู่ทั้งคู่แล้วกันอะแล้วแต่แล้วแต่ ไม่ปิดกั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่า ผมเห็นเขามีความสุขทุกคนมีความสุขก็มีความสุขครับ
เออ
อะไรอย่างนี้
เพราะอย่างล่าสุดก็คือที่เราเปิดตัวซีรีส์ใหม่ก็มีคนแอบเอาดอกไม้ไปให้
อันนี้รอบนี้ทันแล้วมีคนแซวว่ารอบที่แล้วต้องวิ่งรอบนี้คือเดินมาชิวๆได้เลย
เออ
ก็ก็ดีใจครับเพราะว่าใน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 ความสำเร็จของแต่ละคนก็ยังไม่ลืมกันและกันแล้วก็คอย support กันและกันผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น relation ที่ ที่ดีนะ แบบการที่แบบว่าโอเคผมไปได้ไปดูพี่อู๋เป็น guest ในงานคอนเสิร์ตต่างๆ หรือว่าได้ไปแบบงานแบบว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยครับผม สี่ศูนย์สี่ อะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคเราได้เห็นการเติบโตของเขา เราได้เห็นแบบโหการได้ไปร่วมงานกับคนเก่งๆอะไรเงี้ยเราก็ดีใจกับเขาในขณะที่เราได้โอกาสในการเล่นซีรีส์เขาก็มาตอบแทนกับเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็น relationship ที่ happy แล้วก็มันมันอิ่มเอมหัวใจ เพราะว่าการที่แบบสมมุติเราเราได้ประสบความสำเร็จเหมือนเราจบรับปริญญาแล้วแบบได้แฟนคลับมาแม่ๆมาแบบเรารู้สึกว่า โอ้มันมีความสุข
เราคือส่วนใหญ่ก็คือจะคอย support กันและกันใช่ไหมแบบ
ใช่ support กันและกัน แล้วก็คอยคุยกันแบบว่า ก็catch up กันตลอดว่า โอเค จะต้องทำอะไรยังไงบ้างต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าในเรื่องของการทำงาน ก็คุยกันตลอดหรือว่าการใช้ชีวิตก็ปรึกษากันอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็น relationship ที่ที่ดีมากๆเลยครับ
อย่างเวลาที่เราหรือเขารับงานการแสดงอะไรเงี้ยมีบอกไหม
โอ้ยจริงๆ
เออมีแบบบอกไหม
จริง ๆมันต้องรู้กันอยู่แล้วครับ เพราะว่าพอมันอยู่ในในในบริษัทเดียวกันอ่ะ มันก็ต้องแบบรู้ตารางงานรู้ตารางชีวิตกันพอสมควรเลยครับ จริง ๆ แทบจะรู้ทุกอย่าง เพราะว่า
ไดมอนด์ไม่เห็นรู้เรื่องเธอเลย
อะไรนะ ไม่อยู่อยู่คนละฝ่ายกัน เพราะว่าใน
อ๋อ
Open Level ก็จะมีอย่างเงี้ยต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็น้องๆ Open ส่วน Diamond
น้องคนอื่นจะรู้เรื่องเธอเหรอไม่เห็นใครรู้เรื่องเธอเลย
ก็ไม่รู้อ่ะก็เขาอาจจะพิเศษหน่อยเขาก็ก็ก็เกิดมาด้วยกัน
ก็ก็ออฟโรดพูดบอกว่าแบบเอออยู่ค่ายเดียวกันต้องรู้เรื่องกันน้องคนอื่นไม่เห็นรู้เรื่องเธอเลย
ก็ก็เขาอาจจะพิเศษขึ้นมาอะไรอย่างงี้ แบบตัวมันติดกันมันเจอกันทุกวันไงก็แบบว่าคุยตารางกันบ่อย
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
อ่ะแล้วเราไปดูตารางเขาทำไมอ่ะ
ก็อยู่ด้วยกันทุกวันหมายถึงว่าเราเจอการทำงานเราเจอกันทุกวันมันก็แบบรู้กันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเหรอเหรอปกติเหรอไม่รู้เลย
เอาเอาเลยพี่ไม่รู้เหรอเวลาทำงาน
ไม่รู้ พี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยวันนี้เอาเต้าหูไปไหนอะ
อ่ะ เอาไม่ปกติก็ได้ พี่อู๋เขามีเขามีธุระของเขาผมรู้แต่ผมอาจจะไม่บอก
วันนี้เต้าหูไปไหนพี่ยังไม่รู้เลย อ่ะเห็นไหมพี่ยังไม่รู้เลย
เอาแล้วพี่จะรู้ได้ยังไง พี่จะรู้ได้ยังไง
เขารู้ไงเมื่อกี้เขาบอกเขารู้แต่เขาไม่บอก
หมายถึงว่าบอกคนใกล้ชิดไง
เราเป็นผู้จัดการเขาเหรอ
มันชิดขนาดไหน
ก็ทุกอย่าง รู้รู้รู้โอ้ยนี่จี้นะจี้นะเราอะจี้แล้วจี้อีกโอ้ยหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าก็คือคอย support กันละกัน
ใช่ครับ
เออเอ๊ะหรือแบบว่าแอบมีโปรเจกต์อะไรพิเศษหรือเปล่า
โปรเจกต์อะไรพิเศษมีแต่ว่ารออุบไว้ก่อน
เออเพราะว่าเห็นมันเพราะเห็นวันนั้นคือเขาบอกว่ารีบต้องรีบให้ดอกไม้แล้วต้องรีบไปไหนต่อ
ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับ
เออ
ใช่วันนั้นผมเสร็จผมก็ต้องรีบไปเจอเขานั่นแหละแต่ว่ามีให้เซอร์ไพรส์ทุกคนอีกเยอะเลยครับ
เออ
แบบนอกจาก part เนื้อเรื่องแบบ อาจจะมีอะไรออกมาหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวต้องรอดูแต่ยังพูดไม่ได้นะตอนนี้
อะไรอ่ะ
แต่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนแบบตะลึงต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 ะลึงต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 ึง
ทำด้วยกันมาทำด้วยกันมา
อะไรนะครับทำด้วยกันทำด้วยกัน
ทำด้วยกันมา เออน่ารักป่ะน่ารักป่ะ
น่ารักไหม ขอบอกว่า ขมแล้วกัน
ขมเลยเหรอ
ขมเลย บางอย่างแบบถ้าสมมติมันหวานเกินมันอาจจะเลี่ยนไง
อ๋อ
เราก็ต้องทำอะไรให้มันขมบ้าง
เออ
เป็นเรื่องปกติ
ชีวิตจริงมันหวานเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันอาจจะหวานเกินแบบมันแบบอุ้ยมันหวานแล้วมันเลี่ยนจังเลย ตัดด้วยขมหน่อยดีกว่า หรือว่าจะเอาด้วยความเผ็ด มีหมดครบทุกรส
เออเหรอ
ใช่ นี่จี้โอ้โหจี้เก่งมาก
เดี๋ยวมีมีซิงเกิลใหม่ปะมีเพลงใหม่ปะคะ
อะไรนะ มีครับก็ประกาศออกไปนะฮะขับใจใช่ก็เดี๋ยวรอก่อนเพราะช่วงนี้คอนคิวค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เดี๋ยว รอนิดนึง เพราะช่วงนี้ครับผม จบจาก The Wicked Game เตรียมมุ้ยเฟยต่อ แล้วมีระหว่างนั้นอีก จริงๆ ผมมีอีกโปรเจกต์หนึ่งแต่เสร็จไปแล้วด้วยเหมือนกัน
เออเอออะไรหรอ
ก็ที่ผมบอกว่า สาม พี ตอนนี้เฉลยไปแล้ว สอง พี
มีอะไรบ้างนะคะ พีแรกคือ
ก็นี่ไงครับภูมิ ภูมิ
พี
ภูมิกับพีม อีกอีกพีหนึ่งคืออะไร เดี๋ยวรอดู
ได้เห็นปีนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้เห็นภายในปีนี้ไหม
อ่า ไม่แน่ใจว่าจะประกาศโปรเจกต์ปีนี้ไหม แต่ว่าต้นปีหน้าได้ได้รับชมแน่นอน เป็นเดี่ยวครับ เป็นเดี่ยว เป็นเดี่ยวครับ เป็นเดี่ยว ใช่โอ้ยพี่ผมขอแบบหมายถึงว่าคู่ก็มีบ้างแล้วก็มีเดี่ยวด้วยอะไรอย่างนี้
โอเคนะคะ
จะได้แบบเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับ